สวัสดีครับ พบกับสวนเกษตรครูนิคมชมสวนเอเดนนะครับ ตอนนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับในสวนที่ ผมได้ปลูกไว้นะครับ นี่ก็คือต้น เงินไหลมาด่างขาวนะครับ นี่เป็นลักษณะที่ผมจะใช้การขยายพันธุ์นะครับ เพื่อทำจำนวน อยากจะขยายให้มันเยอะขึ้นนะครับ นี่เป็นลักษณะของ ยอดนะครับ เป็นยอด ก็คือผมจะนำยอดนะครับ มีประมาณ2ใบนะผมจะตัดแล้วก็มีรากแล้วผมก็ ชำไว้ในนะครับวัสดุปลูกแบบนี้เลยนะครับ แล้วส่วนต้นอื่นนะครับ มี ผมทำประมาณ2ต้นนะครับ แล้วผมก็ขยายตอนนี้ขยายได้ มีแบบยอดนะครับมี2ยอด นอกนั้นจะเป็นข้อนะครับ จะเป็นใบเนี่ยนะครับ การแตกกิ่งนี่ผมทำมาได้ประมาณ2เดือนนะครับ ได้ทั้งหมดกี่กระถางนะครับ จาก2ยอดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 กระถางนะครับ นี่ครับ แต่ละกระถางใบออกมาชื่นใจครับ ลักษณะของไหลขาวเงินไหลมาไหลขาวเนี่ย มันมีเสน่ห์ในเรื่องของความด่างเนี่ย ซึ่งแต่ละใบออกมาเนี่ยรับรองได้เลยครับ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ